หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ด สองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบโอเค ได้อยู่ไหน มาเลยโอ้กระสือติดบั๊ก อยู่ตรงนู้นแน่ๆมันเป็นที่เดียว อึ๊บ อึ๊บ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  โดดออก เปิดโปรแป๊บ
บาสอยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย
ฮ่ารู้แล้วอยู่ไหนเปิดโปรแล้ว อ่ะอ่ะอ่ะ นี่ไง
อันนี้แค่อ่อนให้นะอันนี้แค่อ่อนให้นะ
เปิดโปรแล้ว
บาสอยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย
หน้าบ้านอ้ายุงกัด <laughs> ยุงกัด เข้าป่ายุงกัดปุ๊บ เข้าป่ายุงกัดปุ๊บว่ากระสือโดนกัดยังไงวะ
ว้าย
กระสือไม่มีเลือด
อะไรแจ้งออกจากบ้าน ทำไมวะ
อย่าให้เจอนะ
ไป
เอ้ยอย่าให้เจอนะ เจอปุ๊บโดนเกลแน่ <laughs>
บาสไม่เห็นผมจริงๆเหรอ
เออ เห็น
อันนี้ผมอ่อนให้แล้วนะ
เห็นนานละ
อันนี้ผมอ่อนให้แล้วนะ
เอือก เห็นแล้ว
เห็นแล้วแน่ใจนะ
ใช่
โอเคทีนี้ แค่อ่อนให้นะ
เห็นตั้งนานละ โอ้ my god
เห็นแล้วทำไมไม่มาหา
เจอสำรวจในนี้แป๊บป่าว่ามันมีกระสือหรือเปล่า โอ้ยกระ
มันไม่มีมันมีแค่นั้นแหละ
กระสือวิ่งช้า
จะเอาจะเอาดีจะเอาจะเอาให้มากกว่านี้ไหม
กระสือ กระสือไร้เทียมทาน ต้องเป็นนายก
เดี๋ยวพาไปอีกแบบนึงเดี๋ยวพาไปอีกแบบนึง
เล่นซ่อนแอบไหมอะ
รับรองเลยสนุกกว่านี้
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาตรงสระน้ำก่อนมาตรงสระน้ำก่อนกติกาคือห้ามออกจากรั้ว
สนุกกว่านี้
กติกามานี่ก่อนมานี่ก่อน
เออบาสบาสผมว่าไปด่านไอ ไอด่านที่แบบ roleplay แบบว่าปลอมตัวเป็นพ่อเป็นเป็นลูกได้ไหม
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไอเกมนั้นพ่อพ่อนอนจมูกวานอะรับรอง รับรองสนุกแน่นอน
มาตรงสระน้ำก่อนเดี๋ยว เล่นซ่อนแอบครั้งสุดท้ายทำกติกาก่อนห้ามออกจากรั้วนี้
โอเค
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 โอเค กติกาใหม่ก็คือห้ามออกจากรั้วนี่ ห้ามมา
โอเค
ห้ามเหยียบบนรั้วด้วย อยู่ได้แค่ในบ้านกับรอบๆนี้ ห้ามโดนถนนด้วย
ห้ามออกข้างนอกอยู่แต่ในบ้านเท่านั้น
ใช่ โอเค
โอเค
โอเค ใครที่เป็น ใคร ใครที่เป็นอ่ากระสือเมื่อกี้ ใครที่เป็นกระสือ ใครที่เป็นกระสือคนสุดท้ายต้องนับ เมื่อกี้เป็นกระสือครั้งสุดท้ายเห็นอยู่ โอเคนับเลย
บาส
นับเลย
ตะกี้บาส
นับเลย นับเลย
ต่อไปผมใช่ไหม
ใช่ เอ้ย กล้องหันเอง เอานับเลย
หนึ่ง สอง สามเออผมบอกให้ อ่าเดี๋ยว อยู่วิ่งรอบๆบ้านไอไม่ใช่ดิอยู่กับที่อยู่ที่เหมือนเดิม เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึงยี่สิบพอนะ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เน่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  อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน อยู่ไหนจ้าอยู่ในนอนหรือเปล่า อยู่ในห้องนอนพ่อหรือเปล่า
<laughs>
อยู่ในนี้หรือเปล่าอยู่ในนี้หรือเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะ
อยู่ในนี้หรือเปล่า ทำไมตะกี้ผมเห็นอะไรแวบๆวะ อย่าลืมนะว่าผมบอกบอกว่าอยู่กับที่นะ อันเน่อันเน่อันเน่ เห็นใครบางคนเฮ้ยตกใจหมด
ใครที่โดนจะต้อง
เออบ้านบ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวออก map ก่อนออก map ก่อนออก map ก่อนเดี๋ยวผมพาไปอีก map นึง
กระสือโร